สวัสดีครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดจากร้านนักบินอวกาศนะครับวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ติดตามในเพจ YouTube Facebook TikTok ของเรานะครับผมในโปรโมชั่นของเดือนเมษาถึงพฤษภานี้นะครับกับ 4 คันนี้มาดูกัน 4 คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ 4 คันนี้นะครับโปรโมชั่นนี้คือตรวจสอบ เช็คสภาพ 25 รายการตามที่เรามาตรฐานเดิมนะครับแบตเตอรี่ใหม่สายพานเราเช็คตรวจสภาพให้นะครับผม จัดจาระบีเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมเจ็ดสายพานตั้งใบตัดนะครับเช็คตู้นวดตู้นวดไม่แตกนะครับผมตัวสับฟางใช้งานได้นะครับผมนะ ตัวนิ้วเกี่ยวไม่หักนะครับ4คันนี้เฉพาะ4คันนี้นะครับโปรโมชั่นสำหรับคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้นแล้วก็แชร์คลิปนี้เท่านั้นจะได้ราคานี้ไปเลยนะครับคือราคาเหมาจะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ5คันนี้จากราคาเต็มอยู่ที่ 68,000 บาทนะครับผมเราลดเหลือแค่ 55,000 บาทสับ4คันนี้เหมาจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านพร้อมเมนูภาษาไทยสอนให้คุณด้วยนะครับผมนะแล้วมาตรฐานเดิมนะครับคือ service ให้เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับสับ4คันนี้4คันนี้เกี่ยวอะไรมีเป็นเครื่องดีเซลทั้งหมดนะครับเกี่ยวข้าวล้มได้เข้าตั้งได้นะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ความสูงมีความแตกต่างที่ว่าเกี่ยวข้าวสูงได้ไม่เกินเมตร30นะครับอีกฝั่งนี้จะเกี่ยวข้าวได้ประมาณเมตร50เซนถึงเมตร60เซนเดี๋ยวมาไล่กันที่คันแรกก่อนเลยนะครับเป็นเครื่องดีเซล1สูบยันมานะครับ CA8 นะครับ CA8 เป็นระบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นระบบ mechanic ก็คือเป็นระบบสลิงนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้าเยอะนะครับตัวนี้ชั่วโมงการใช้เท่าไหร่นะครับ172 ชั่วโมง จำไว้ครับ172 ชั่วโมงใช้มาน้อยมากนะครับอาจจะระบีเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่สวยกริปสวยกริปแท็กสวยทุกคันคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์สูบเดียวเครื่องกริปมากเพราะว่าใช้แค่172 ชั่วโมงมาดูอีกคันหนึ่งเป็นยันมา CA100 คันนี้ CA100 จะเป็นเครื่อง1เป็นเครื่อง2สูบแล้วนะครับเป็นเครื่อง2สูบแล้วเครื่องเดียว2สูบแล้วนะครับตัวนี้จะไปทำเครื่องยนต์10 แรงม้านะครับเกี่ยวข้าวลมเข้าตั้งได้สูงไม่เกินเมตร30เป็นระบบ เลี้ยวเหมือนกันนะครับผมแท็กสวยนะครับชั่วโมงการใช้เท่าไหร่284 ชั่วโมง284 ชั่วโมงจดไว้นะครับ284 ชั่วโมงโปรโมชั่น 55,000 บาทจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมในราคานี้พร้อมการสวิต25 รายการตัวนี้สภาพสวยเก็บ2คันนี้ลองกระสอบได้ครั้งละ2กระสอบนะครับจบแล้ว2คันนะครับแท็กสวยใบตัดสวยทุกอย่างดีหมดนะครับใช้งานได้ปกติไม่มีเสียหายพร้อมใช้งานเลยนะพร้อมจะส่งหน้าบ้านต่อไปมาดูอีก2คัน2คันนี้มีจุดเด่นนะครับผมจุดเด่นของมันก็คือ2คันนี้เกี่ยวข้าวได้สูงกว่านะครับแรงม้าอยู่ที่ 8-9 แรงม้าแค่นั้น 8.9 แรงม้านะครับผมทั้ง2คันเลยครั้งนี้เป็นมิตซูข้อดีคันนี้ก็คือเป็นมิตซูแต่ได้แท็กใหม่ไปเลยจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้คูโบต้าครับแท็กสวยเหมือนกันนะครับผมเครื่องแรงอาจจะเป็นรุ่นที่เกี่ยวข้าวได้สูงกว่านะครับความเร็วในการเกี่ยว2คันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 2-5 ไร่ขึ้นอยู่ความสามารถผู้เกี่ยวนะครับนะ อันนี้คือแต่ 2 อันนี้ก็คือจะลองกระสอบได้แค่ 1 กระสอบนะครับผมอันนี้ลองให้2กระสอบอันนี้ลองให้1กระสอบนะครับเป็นคูโบต้ากับมิตซูบิชินะครับผมอันนี้ที่โปรโมชั่นในนี้ย้ำนะครับเฉพาะคนที่กดไลค์กดแชร์ คลิปใต้นี้แล้วคอมเมนต์ว่าจัดจอง 4 คันนี้เท่านั้น 55,000 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมพร้อมตรวจสอบ 25 รายการนะครับผมถ้าเกิดว่า ใครมารับเองที่ร้านนะครับใครมารับเองที่ร้านราคาไม่ถึง 50,000 ราคาไม่ถึง 50,000 มาคุยกันเบอร์โทร อยู่ข้างบนอยู่ล่างดีอยู่ข้างบนแล้วกัน add ไลน์ด้านบนทางนี้นะครับ add ไลน์ด้านบนตรงนี้นะครับ add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับติดต่อโดยตรงที่ช่างเบิร์ดได้เลยนะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดจัดโปรโมชั่นให้กับทุกๆคนเพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรชาวนามีเครื่องมือเครื่องไม้ใช้กันทุกบ้านมีประสิทธิภาพจับต้องได้ราคาถูกย่อมเยามีมาตรฐานซ่อมแซมได้มีอะไหล่ให้คุณด้วยนะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับบ๊ายบาย